สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนขอเสนอเรื่อง ตำนานเรือนคำสาปใต้เงาโพ เรื่องนี้เกิดขึ้นในหุบเขาลึกทางภาคเหนือ มีหมู่บ้านเก่าแก่ชื่อว่าบ้านคำโพ เป็นหมู่บ้านที่ผู้เฒ่าผู้แก่สั่งลูกหลานเสมอว่า อย่าเอ่ยชื่อเรือนหลังนั้นหลังตะวันตกดิน กลางหมู่บ้านมีต้นโพใหญ่สูงตระหง่าน รากชอนชัยลัดซากเรือนไม้ทรงโบราณที่ถูกทิ้งร้างมากว่า100 ปี เรือนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ไม่ใช่เพราะมันผุพัง แต่เพราะมันยังมีเจ้าของอยู่ในโลกของวิญญาณ ราวพุทธศักราช 2390 เรือนหลังนี้เป็นของหลวงคำพา คหบดีผู้มั่งคั่ง เขาร่ำรวยจากการค้าไม้ แต่ความร่ำรวยนั้นต้องแลกมาด้วยเลือดและน้ำตาของชาวบ้าน หลวงคำพาได้ยึดที่ของชาวบ้าน บังคับแรงงาน ใช้เงินซื้อความเงียบของผู้มีอำนาจ ใครขัดขืนต้องหายตัวใครร้องเรียนก็กลายเป็นศพในป่าในเรือนนั้นเองมีภรรยาชื่อว่าแม่แสงจันทร์หญิงผู้เงียบงันและชายวัย10 ขวบชื่อว่าอิน มีอยู่คืนหนึ่งชาวบ้านรวมตัวกันลอบเผาคังไม้ของหลวงคำพา ไฟก็ได้ลุกลามเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นในป่า หลวงคำพาเชื่อว่าเป็นฝีมือของชาวบ้าน เขาได้สั่งให้จับคนบริสุทธิ์มาทรมานต่อหน้าต้นโพ แล้วเลือดก็หยดลงดินทุกคืนแม่แสงจันทร์ก็เริ่มฝันร้ายฝันเห็นผู้คนมายืนล้อมเรือนของตน ดวงตาก็ไม่มีลูกตา มีเพียงความแค้น คืนเดือนดับปีนั้นฝนตกหนัก หลวงคำพาได้กลับมาจากเมืองด้วยอาการเมามายเขาได้ลงมือทำร้ายแม่แสงจันทร์จนล้มลง แล้วเด็กชายอินก็พยายามห้ามแต่กลับถูกผลักจนตกบันได ศีรษะแตก เลือดนองพื้นเรือนแม่แสงจันทร์ก็ได้กอดศพลูกแล้วร้องไห้จนเสียงแหบแห้งก่อนจะผูกคอตายตามที่ใต้ต้นโพในคืนเดียวกันนั้นเอง พอรุ่งเช้า หลวงคำพาก็ถูกพบเป็นศพ นั่งแข็งตายบนเก้าอี้ ดวงตาเบิกโพลงปากอ้ากว้างเหมือนกำลังกรีดร้องหมอหลวงได้บอกว่าเขาตายเพราะหัวใจหยุดเต้นจากความกลัวอย่างรุนแรงแต่ชาวบ้านได้เห็นรอยมือเด็กเล็กจมอยู่ที่ลำคอของเขา หลังจากนั้นเรือนก็ถูกทิ้งร้างแต่ทุกคืนจะมีแสงตะเกียงส่องจากในบ้านมีเสียงเด็กหัวเราะปนร้องไห้ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงคร่ำครวญเรียกลูกผู้ใดเข้าไปจะไม่ออกมาในสภาพเหมือนเดิมผีแม่แสงจันทร์ไม่ได้อาฆาตแค่หลวงคำพาคนเดียว แต่นางเกลียดคนที่อาศัยอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น ชาวบ้านที่โลภนายทุนที่เอาเปรียบคนที่รวยจากการกดขี่ผู้คน อยู่ๆก็เริ่มป่วยแล้วฝันเห็นผู้หญิงอุ้มเด็กมายืนที่ปลายเตียง บางคนก็ผูกคอตายโดยที่ไม่รู้ตัว10 ปีผ่านไปก็มีคนตายแล้ว17 ศพ ทั้งหมดมีจุดร่วมเดียวกันคือเคยมีส่วนได้ส่วนเสียกับที่ดินรอบเรือนนั้นเด็กในหมู่บ้านเริ่มพูดคนเดียวและวาดรูปผู้หญิงไม่มีหน้าอุ้มเด็กเลือดอาบในที่สุดชาวบ้านก็ได้นิมนต์หลวงพ่อปัญญาพระธุดงค์ผู้เคยผ่านการปราบผีร้ายมาหลายแห่งทันทีที่ท่านก้าวเข้าเขตต้นโพ ลมพายุก็พัดแรงพร้อมกับมีเสียงร้องไห้ดังระงม ในคืนที่ทำพิธีนั้น หลวงพ่อปัญญาได้นั่งสมาธิที่ใต้ต้นโพ และวิญญาณแม่แสงจันทร์ก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับร่างเปื้อนเลือด ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้นพูดว่าพวกมันต้องชดใช้หลวงพ่อได้กล่าวเบาๆว่ากรรมใครกรรมมันแต่การอาฆาตจะผูกเจ้าไว้กับความทุกข์ไม่รู้จบ พระก็สวดคาถาพร้อมกับผูกสายสิญจน์รอบต้นโพ วิญญาณก็ดิ้นรนพร้อมกับร้องเรียกชื่อลูกเด็กชายอินอยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วยื่นมือเข้าหาแม่ หลวงพ่อได้เปิดทางเลือกให้แก่แม่แสงจันทร์ระหว่างไปเกิดใหม่หรือถูกจองจำไว้ที่ใต้ต้นโพตลอดกาลแม่แสงจันทร์ก็ลังเล แล้วน้ำตาก็ไหลเป็นเลือด นางได้กอดลูกทั้งสองก็ค่อยๆเลือนหายพร้อมกับเสียงร้องไห้ที่แผ่วลงต้นโพก็สงบเป็นครั้งแรกในหลายร้อยปีหลวงพ่อปัญญาได้เตือนชาวบ้านว่าเรือนนี้สงบได้แต่กรรมของคนยังไม่หมด หลายปีผ่านไป มีการสร้างบ้านใหม่ใกล้เรือนเก่า คืนหนึ่งเด็กในบ้านพูดขึ้นว่าแม่ครับทำไมมีผู้หญิงอุ้มเด็กมายืนมองเราทุกคืนแล้วลมก็พัดผ่านต้นโพ ใบไม้ไหวเบาๆเหมือนเสียงหัวเราะปนเสียงสะอื้น หลังพิธีของหลวงพ่อปัญญาหมู่บ้านคำโพก็กลับมาสงบไม่มีเสียงร้องไม่มีแสงจากตะเกียงต้นโพยืนเงียบเหมือนต้นไม้ธรรมดาชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าทุกอย่างมันจบแล้ว เรือนไม้เก่าถูกปล่อยทิ้งให้พังตามกาลเวลา เด็กๆก็กลับมาเล่นที่ใกล้บริเวณนั้น ผู้ใหญ่ก็เริ่มลืมคำเตือนของบรรพบุรุษ บอกว่าผีไปแล้วกรรมมันหมดแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ว่าบางสิ่งไม่ได้จากไปพร้อมวิญญาณ 20 ปีต่อมา ก็มีนายทุนจากเมืองเข้ามาขอซื้อที่ดินรอบต้นโพ ชายคนนั้นเขาชื่อว่าสมบัติ เป็นชายผู้ร่ำรวยจากการไล่ซื้อที่ชาวบ้านในราคาที่ถูก เขาไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อเรื่องกรรม และหัวเราะเยาะตำนาน แล้วพูดว่าเรื่องหลอกเด็ก สมบัติได้สร้างบ้านปูนสองชั้น โดยโค่นรากโพบางส่วน และรื้อซากเรือนไม้เก่าออกจนหมด ในคืนนั้นเองหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงไม้แตก เหมือนเสียงกระดูกหักดังมาจากใต้ดิน หลังย้ายเข้าอยู่ ครอบครัวของสมบัติก็เริ่มฝันเหมือนกันทุกคืน ฝันเห็นผู้หญิงผมยาว อุ้มเด็กที่คอมีรอยช้ำ แล้วยืนอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ลูกชายของสมบัติพูดกับแม่ว่า แม่ครับ ใต้บ้านมีคนร้องไห้ เขาบอกว่าบ้านนี้ไม่ใช่ของเรา คืนหนึ่ง อยู่ๆสมบัติก็ได้หายตัวไป แล้วในตอนเช้าก็พบศพเขานั่งอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ในท่ากอดเข่าตัวเอง ตาเบิกโพลงรอยมือเล็กๆจมอยู่ที่ลำคอ หมอได้ชันสูตรว่า หัวใจหยุดเต้นจากความหวาดกลัวอย่างรุนแรง เหมือนหลวงคำพาไม่มีผิด ชาวบ้านก็เริ่มเห็นเงาดำไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่เด็ก เป็นเงาคนจำนวนมาก ยืนซ้อนทับกันที่ใต้ต้นโพ ผู้เฒ่าคนหนึ่งได้พูดทั้งน้ำตาว่า นั่นไม่ใช่แม่แสงจันทร์ แต่มันคือกรรมที่สะสมไว้ ชาวบ้านเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ได้เดินทางไปหาหลวงพ่อปัญญาอีกครั้ง ในขณะนี้เองท่านก็ได้ชราภาพมากแล้ว แต่ท่านยังมีสติชัดเจน หลวงพ่อได้ถอนหายใจ ก่อนกล่าวความจริงที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนว่า วันนั้นอาตมาไม่ได้ปราบผี แต่อาตมาเพียงปลดปล่อยวิญญาณ ส่วนกรรมนั้นไม่มีใครปราบมันได้ หลวงพ่อได้กลับมาที่บ้านคำโพอีกครั้ง ท่านไม่ได้ทำพิธีไล่ แต่ทำพิธีปิดสถานที่โดยการฝังเสาหลักเมือง แล้วสวดถอนเขตกรรม แล้วสุดท้ายคือการประกาศห้ามคนอยู่อาศัยตลอดกาล ท่านได้กล่าวต่อหน้าชาวบ้านว่า ที่นี่ไม่ควรมีบ้าน ไม่ควรมีผู้ครอบครอง เพราะมันคือหลุมศพของความโลภ บ้านของสมบัติก็ถูกรื้อ พื้นที่ทั้งหมดถูกปล่อยเป็นป่ารก ไม่มีใครกล้าเข้า ไม่มีใครกล้าตัดไม้ แม้แต่เก็บฟืน เด็กที่เคยเห็นผีก็ค่อยๆหายฝันร้าย แต่ในคืนเดือนดับ บางคนยังเห็นเงาผู้หญิงยืนอุ้มเด็ก ไม่ได้น่ากลัว แต่เศร้าจนบีบหัวใจ นางไม่ได้อาฆาตอีก เพียงเฝ้ามองเพื่อเตือนมนุษย์ ชาวบ้านเรียกสถานที่นั้นว่าป่าโพธิ์กำ ไม่มีศาล ไม่มีป้าย มีเพียงคำเล่าต่อกันว่า ที่นั่นไม่ได้มีผี แต่มีความผิดของคนที่ยังฝังอยู่ใต้ดิน หลายสิบปีผ่านไป ต้นโพธิ์ยังยืนอยู่ แม้รากจะโผล่พ้นดินเหมือนมือคนก็ตาม หากใครเดินผ่านในยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ว่า อย่าเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นเรือนของตัวเอง และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครตายอีก เพราะทุกคนเลือกที่จะจำเรื่องเหล่านี้ไว้ และเรื่องเล่าของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ